ตายตายไปเพราะมือหน้ามน ในเมื่อนวลน้องไม่สน อยู่ยังคน คนรัก ที่ดวงใจ คงเกลียดพี่นะ ไม่มา มองหน้า สักนิด เพียงสักนิด น้องเอ๋ยไม่คิด เสียไหม ทำไม สงสาร พี่มา ขอทาน หัวใจ ไม่ว่าชาติหน้า